เอาละครับทุกคนหลังจากที่แมตช์แรก ได้ผ่านอย่างเป็นทางการไป 2 วันนะครับ วันนี้เราน่าจะแผลตกสะเก็ด อารมณ์เย็นลง แล้วก็มีเหตุผลกันมากขึ้น เราจะมานั่งคุยกันนะครับสำหรับรูเบน Amorim กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือสื่อมวลชนรายงาน คือวันนั้นเนี่ยพอร์ตแมนโรดของอิปสวิช ปกติถ้าไปเจอทีมใหญ่เนี่ยไม่มีใครสนใจเลย เพราะว่าเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คีแลนแมคเคนนาโค้ชของเขารวมถึงการมาใหม่ของโค้ชชาวโปรตุเกสครับทำให้นักข่าว แทบจะทั้งโลกครับที่ได้ ID card ไป pitch side พรีเมียร์ลีกเนี่ย รายงานมาจากที่อิปสวิชทาวน์ทุกคนพูดตรงกันครับว่ามีนักเตะอยู่ 2 คนนะครับที่ทำให้รูเบน Amorim เนี่ยหัวเสียมาก แล้วก็ตะโกนด่าอยู่ข้างสนามตลอดเวลาหนึ่งในนั้น โอกาสโดนขายในอนาคตอันใกล้นี้ มีมากทีเดียวเขาจะเป็นใครนะครับไม่เพียงเท่านั้นฮะ นั่นคือตัวของผู้เล่นนะครับแต่ในแผน 3-4-3 ของโค้ชคนใหม่เนี่ย ปกติแดนนี่เมอร์ฟี่เป็นคนที่ผมไม่เคยเอามาพูดเลย เพราะว่า ฮามันเมอร์ฟี่ รวมถึงหลายๆคนนะมุมมองของฟุตบอลเนี่ยบางทียังสู้แฟน รายการอย่างเรายังไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาได้พูดถึงระบบ 3-4-3 กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับว่าคนที่เล่นในหลัง 3 เนี่ยส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จได้ติด top four หรือว่าได้แชมป์เนี่ย ยากมากเลยนะครับย้อนกลับไปคือยุคของอันโตนิโอคอนเต้ ทีนี้มันจะต้องมีคู่กลางที่เก่งมากๆเช่นมาติชที่คู่กับเอ็นโกโลกองเต้ครับยุคเชลซีที่คือได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 2016-2017 แล้วกลางคู่นั้นของ Amorim เนี่ยควรจะเป็นใครไม่เพียงเท่านั้นครับ The Athletic ครับได้บุกไปถึงสนามพอร์ตแมนโรนะครับแล้วก็ ถามความเห็นของแฟนบอลเป็นมุมที่เราแทบจะไม่เคยเห็นมาก่อนปกติเราจะหาสื่อมวลชนหาบรรดากูรูแล้วก็อดีตตำนานใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้ครับ Athletic ไปคุยกับแฟนบอลทีมเยือนคือคุณผู้ชมเข้าใจแฟนบอลทีมเยือนไหมฮะไม่ว่าผลงานจะแย่ขนาดไหนนะครับการไปเป็นทีมเยือนมันยากมากเพราะคุณต้องจ่ายตังค์เยอะมากในการเดินทางทั้งตั๋วเครื่องบินบางทีต้องขับรถไป 5-6 ชั่วโมงครับแฟนบอลเหล่านี้เขาตามมาตั้งแต่ยุคเฟอร์กี้มาถึงยุค เดวิดมอยหลุยส์ฟานกาลมูรินโญ่โอเลกุน่าโซชาเขายังอยู่ในยุคของ Amorim แล้วเขามองแมนยูยุคนี้ยังไงติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับในที่สุดของก็มาถึงเมืองไทยเรียบร้อยครับสำหรับล็อตที่2ครับนั่นก็คือขวดน้ำเก็บความเย็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจาก MEGASTORE นั่นเองนะครับหลังจากที่ล็อตแรกมา 20 ใบมั้งโอ้โหหมดแบบชนิดที่จรวดเลยครับแล้วก็ pre-order กันมาเรียบร้อยนะครับล็อตแรก30กว่าใบมั้งเราจัดส่งไปแล้วนะครับล็อตที่2เนี่ยน่าจะเหลือส่งอีก15ใบนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะเข้ามาจัดการให้ทันทีนะครับแต่ว่าวันนี้ครับผมสั่งมาล็อตที่2อีก50ขวดไปเลยครับคุณผู้ชมเพราะว่าสงสารทั้งคนดูแล้วก็น้องแอดมินคนตอบที่ต้องมานั่งตอบว่าของหมดแล้วค่ะของหมดแล้วค่ะขอโทษจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะบางคนเมื่อวานน้องโอ๊ตส่งข้อความมาให้ผมดูพอไม่ได้ของ leave แล้วก็บล็อก account เราก็มีนะครับผมเข้าใจบางทีตั้งความหวังว่าอยากได้จริงๆแล้วมันผิดหวังนะครับแต่ว่าผมก็พยายามจะเอามาเท่าที่มันขนส่งได้นะครับทีเนี้ยผมเอามาให้คุณผู้ชมรอบนี้คือหมายถึงหลังจากจัด pre-order ไปอีกนะเอาอีก50ขวดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับผมว่ารอบนี้ ถ้าหากว่าหมดอีกเนี่ย มันจะต้องมีอย่างน้อย2วันถ้าคุณดูคลิปวันนี้นะหรือว่าพรุ่งนี้เช้านะหรือแม้กระทั่งเที่ยงวันพรุ่งนี้นะผมว่าของยังมีอยู่ใครอยากได้นะครับนี่คือขวดเก็บความเย็นของแมนเต็ดฤดูกาลใหม่นะครับหลังจากที่คราวที่แล้วผมบอกไปแล้วขวดเก่าเนี่ยมันสีแดงที่อ้วนๆนะครับเน้นความจุแต่ขวดอันใหม่อันนี้คือเน้นความสวยงามผมเห็นข้อความหนึ่งออกอากาศไม่ได้เขาเอาขวดใบนี้ส่งมาให้น้องผมแล้วก็ไปวางกับ ขวดสุรา ขวดไวน์แล้วเขาเอาวางไว้กับยี่ห้อไวน์ยี่ห้อดังก็วิสกี้อันหนึ่งแล้วเขาบอกว่าได้มาแล้วครับฝากส่งให้คุณป๊อปหน่อยโอ้โห คือแล้วแต่ความชอบจริงๆครับเพราะฉะนั้นอันนี้ใครอยากได้นะครับเอาไปใช้งานแล้วเอาไปตั้งโชว์ได้เลยนะครับมันคือกระบอกน้ำหรือขวดเก็บความเย็นแมนยูไนเต็ดนะครับผมลองเอาความร้อนแล้วใช้ได้แต่เขาแค่ขายความเก็บความเย็นได้ดีนะครับแล้วก็สเตนเลส SUS 304ให้เรารู้กันก็คือขึ้นรูปได้ดีไม่มีสนิมนะครับเป็นฝาจุกสีทองโลโก้สโมสรสวยมากนะครับลองส่องเข้าไปดูก็จะเห็น SUS 304 ย้ำอีกทีว่าเอามาลดใหม่50ใบเพราะฉะนั้นใครอยากได้จัดเข้ามาใครที่มีความรู้สึกว่าโอ้ซื้อแล้วตลอดเลยรอบนี้ต้องได้นะครับราคาเดิม 1,870 บาทนี่คือของนำเข้าจาก MEGASTORE โอลด์แทฟฟอร์ดอย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีก็คืออย่างที่เรารู้กันเยติควรเท่าไหร่ 2,300 3,000 แต่นี่กระบอกน้ำแมนยูที่มีลายเส้นปีศาจแดงนำเข้าจาก MEGASTORE 1870 พรุ่งนี้ก็ไม่หมดผมรับประกันไลน์เข้ามาได้เลยฮะ ถ้าหมดนะมาบอกผมได้เลย เรื่องราวทั้งหมดค่ำคืนนี้ครับผมจะเริ่มต้นจากข้อความเมื่อวานนะครับจากคนดูทางบ้านช่องป๊อปวีระพลเนี่ยแหละครับผมอ่านแล้วก็มีความประทับใจนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีความรู้เรื่องฟุตบอลเยอะมากนะครับที่บ่น บรรดา กูรูคีย์บอร์ดนะครับที่โอ้โหออกมาใส่ Amorim กันใหญ่ว่าแบบเอ้ยโค้ชที่ไหนว่าทำไมมันหมูจริงๆเปลี่ยนมาเป็นหลัง3โอ้เอารุดฟานนิสลอยกลับมาดีกว่านะครับเมื่อวานผมก็เห็นข้อความดีๆนะครับที่ทำช่องแล้วก็ได้ พลังบวกเยอะเลยขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ มีความเข้าใจในเรื่องที่ผมกำลังพูดอยู่อย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้ครับฟุตบอลฮะมันไม่ใช่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันไม่ใช่มาม่าจริงๆอะที่แบบโอ้โหอยากได้วันนี้ก็ได้คุณเคยกินอาหารภัตตาคารไหมครับมันต้องทำต้องใช้เวลาเจียระไนมันก็เหมือนเพชรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเชียร์สโมสร เราไม่ต้อง support โค้ชขนาดที่แบบโอ้ วันหนึ่งโอเล่ตัวไล่ออกผมก็เซ็งเทนฮากตัวไล่ออกก็เราก็ทำใจนะครับเราก็มาสู่ยุคใหม่เราอย่าไปยึดติดว่าแบบโอ้ยมันต้องทำไมต้องเปลี่ยนหลังสามเรามานั่งหาเหตุผลกันดีกว่านะครับวันนี้ผมไปเริ่มจาก Daily Mail นะครับขอบคุณทุกข้อความจริงๆ Daily Mail ส่งนักข่าวชื่อว่าไลอันวอลเกอร์เนี่ยไปดูแมนยูกับอิปสวิช ค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วเขาก็เขียนวิจารณ์ได้น่าสนใจเขาบอกว่าคีแรนแมคเคนนา อดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมของมูรินโญ่และโซชา รู้จักแมนยูไนเต็ดมาเป็นอย่างดีรู้นิสัย นักฟุตบอลของปีศาจแดงจี้ถูกจุด แต่ว่า Amorim ก็สมควรได้รับคำชมเพราะว่าเตรียมต้องการลูก set play ตั้งแต่ตอนที่ Pre-match warm up อย่างที่เราเห็นภาพกันไป เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิปสวิชทาวน์เนี่ยคือตั้งเป้า นอกเหนือจากการโจมตีผู้ลูก ภาคพื้นดินคือลูกกลางอากาศ จะใส่แมนยูแน่ๆแต่ว่าวันนั้นเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่3วันเท่านั้น Amorim ถือว่า ตั้งรับลูกกลางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมถือว่าเป็นการบ้านที่เขาทำมาดีตั้งแต่ ตอนอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับคือเชื่อเหลือเกินว่าพอเขาตกลงกับแมนยูได้แล้วครับแม้ระยะเวลาที่เขาต้องคุมลิสบอนเนี่ยเขาต้องมีแอบดู scout เกมความผิดพลาดของปีศาจแดง 100% ในยุคของรุดฟันนิสลอยใช่ไหมครับก็คือพอเทนฮากโดนไล่ เขาตกลงรุดคุม4แมตช์เนี่ยเขา scout แล้วนะครับทีนี้ครับ2คนที่ทางฝั่งของ Amorim ชมออกอากาศเลยเมื่อวานนี้พูดไปแล้วก็คือโอนาน่าผมเอาขึ้นปกเลยใช่ไหมเพราะว่าเขายอดเยี่ยมมากนะครับเขาคือสมบัติที่ทางฝั่งของเอริกเทนฮากเหลือไว้เราเช่นเดียวกับลิซันโดรมาร์ติเนส คนอื่นเรายังไม่รู้นะครับอีกคนนึงที่เขาพูดชมก็คืออามัดดิยาโลใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้ครับไลอันวอลเกอร์นักข่าวไดเรเมล บอกเซอร์ไพรส์ครับว่าจริงๆแล้วอีกหนึ่งนักฟุตบอลที่ทาง Amorim เนี่ยก็เอ่ยปากพูดถึงในแง่ดีคือกันนาโชครับแหมอันนี้ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงต้องพยายามทำใจกลางๆเพราะผมอะ อคติกับการนาโชเยอะมากนะครับอ่ะมาฟังก่อนเขาบอกว่าการนาโชเนี่ยถึงแม้ว่านัดเจออิปสวิชทาวน์อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับมีเสียบอลบ้างมีบ่นเพื่อร่วมทีมเวลาไม่ได้บอลบ้างนะครับแต่ว่าเขามีความ เข้าใจในเกมค่อนข้างเร็วแล้วก็ willing ต้องตั้งใจจะเรียนรู้แผนใหม่ มีการปรับตัวที่ดี Amorim ชื่นชมครับบอกโอ้โหเรียกคุยกับแผนนี่คือ สั่งแป๊บเดียวก็ทำความเข้าใจได้ดีนะครับอาจจะติดปัญหาหนึ่งก็คือเรื่อง clinical ปัญหาเดิมครับ clinical ภาษาอังกฤษก็คือความเด็ดขาดในการตัดสินใจจังหวะสุดท้ายเพราะฉะนั้นนักข่าวมองว่าทาง Amorim เนี่ยชื่นชอบอเลฮานโดร การ์นาโชด้วยรวมถึงโอนาน่าและอามัดที่เขาชมพูดผ่าน MUTV ไปแล้วนะครับทีนี้จุดที่เขา นำเสนอก็คือ คนที่ทำให้กุนซือใหม่ของเราเนี่ยไม่โอเคเลย แล้วก็ยืนบ่นอยู่ตลอดเวลาแล้วมาพูดหลังเกมด้วยนะครับ คนแรกก็คือโจชัวเซิร์กซีครับ ก็ต้องก้มหน้ายอมรับจริงๆนะครับว่าอาจารย์ดูใช่ไหมฮะ <laughs> ตอนแรกผมไม่รู้ว่าฉายาอาจารย์ดูมาจากไหน คนส่งเข้ามาใน Sport Corner บอกมาจากคุณโกติป่ะที่คุยกับพี่บอบูนะครับเขาบอกเหมือนอดีตดาราตลกของเราใช่ไหมครับ คือจันดูไม่ไหวจริงๆนะครับ คือจริงๆผมเห็นมาตั้งแต่ตอนบาเยิร์นมิวนิกแล้วว่าเด็กคนเนี้ย มันรูปร่างดีตอนอยู่เสือใต้ผมภาคบุนเดสลีกาผมเจอตั้งแต่เขาอายุน้อยๆ17 ปีอ่ะโหตัวใหญ่มากนะแต่ว่า sense ฟุตบอล IQ เขาก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ แล้วไม่เก่งปีเดียวเราไปซื้อเข้ามาเนี่ย ซึ่งกระแสมันมีถึงขนาดบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้อยากเทนฮากก็ไม่ได้อยากได้ แต่ว่าราคาค่าตัวมันถูกและอายุน้อยมันสเปคอีนีออสไงแต่มารอบเนี้ย โอ้ Amorim เขาเรียกว่าไม่พอใจมากๆเลยนะครับ เหมือนที่ฮากีฟบอกดาโลกับเซิร์ฟซีโดน Amorim ตะโกนตำหนิข้างสนามอยู่ตลอดเวลานะครับ ถึงขนาดว่าเอามาพูดหลังเกมเลยนะครับเขาสัมภาษณ์หลายสื่อนะเขาบอกว่า คือส่งเซิร์กซีลงมาเนี่ยเพื่อให้เล่น2 striker เล่นกองหน้า 2 คน บางจังหวะต้อง keep the ball keep the ball คือเก็บบอล คุณต้องรู้โมเมนตัม คุณผู้ชมเข้าใจว่าโมเมนตัมไหมโมเมนตัมเหมือนกับจังหวะของเกม ลูกนี้ควรจะเก็บบอล ลูกนี้ถ้าคุณเก็บบอลไม่ได้ คุณจ่ายบอลขึ้นหน้าแล้วคุณคืนบอลกลับหลังมันอย่าให้เสียการครอบครองบอลนะเขาจะเน้นคำนี้บ่อยนะครับ แล้วก็มันมีหลายจุดที่ Amorim ใช้คำว่าโจชัวต้องเข้าใจเกมมากกว่านี้ หลายครั้งที่ผมส่งปีกลงไป เพราะว่าต้องการประตู ผมต้องการ2 striker in the box ผมต้องการกองหน้าคู่ เพื่อที่จะให้คน cross บอลเข้าไปเขาลงมาลิงก์บอลแบบนี้นี่ ก็ไม่รู้ว่าปีกจะโยนเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีหน้าเป้า คุณเข้าใจปะ Amorim ชอบหน้าเป้านะครับเขาเลยบ่นเลยว่าอาจจะต้องทำความเข้าใจมากกว่านี้นะครับ นั่นคือคนแรกที่โดนวิจารณ์ ทั้งข้างสนามและพูดออกสื่อ คนที่2อันนี้ไม่ได้วิจารณ์ออกสื่อแต่ว่านักข่าวจับคำพูดตอนอยู่ข้างสนาม คนที่โดนเรียกมาติวบ่อยมาก แล้วก็พูดบ่นเรื่องหลุดตำแหน่งตลอดคือ ERIKSEN ครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่านัดนี้ ERIKSEN แพ้ในการดวล มิดฟิลด์คู่กับคาเซมิโร่เลย
To jump, to go and press.
ครับพากันจม
That's your job.
น้ำ
Press the man you're up against.
ทั้งคู่เลยนะครับหลายคนอาจจะถาม
And there,
เอ้าแล้วส่งลงทำไม
this is where the space is. But what do managers want?
มันก็มี เหตุผลครับว่าอูกาเต้อย่างที่ ผมบอกเมื่อวานนี้ครับเผื่อใครไม่ดูครับเขาไป
They want this man
เล่นฟุตบอล
to go in here
ทีมชาติมา แล้วอุรุกวัยเจอกับ
as he comes across.
โคลอมเบียกับบราซิลอูกาเต้เหนื่อย
See where the space is. Two central midfield players have dived in.
มาก ก็เลยไม่พร้อมลงสนาม ไม่นั้นน่ะไม่ได้ลงตัวจริงอยู่แล้ว ครับคู่นี้
Mentioned Johnny Evans after the game that he wants him to go in there and go and press and get after
นะครับหมายถึง ERIKSEN กับ คาเซมิ โร่นะครับเขามองว่า intensity ของเกมความเข้มข้นที่
the opposition 10.
Amorim ต้องการ นะครับ
So he won it on from there, and this is where Ipswich have their first real chance of the game.
ERIKSEN ไม่ตอบโจทย์เลย นะครับแล้วก็ โดนเจาะ แถว 2 ตลอดโดนเจาะแถว
But again, the space either side of the central midfield players.
2 ในที่นี้ก็ คือ เวลา 3 กองหลังของยูไนเต็ดสกัด บอลไม่ได้ไม่ว่าจะ
You actually see, look at Amorim there, he's not happy at all.
เป็นเดลิก อีแวน แล้วก็
Frustrated.
วานา มาซาอุยอีกคนนึง
It's early days for Manchester United getting used to the new system.
เนี่ย จังหวะ 2 ที่กองกลางต้องมาช่วย ไม่ให้โดนยิงไกล ไม่ให้โดนเก็บ บอล second ball นะครับ
This, again, is what he will like, but he still needs to
ERIKSEN คาเซมิ โร่เก็บไม่ได้เลยนะครับนึกว่าโอ้โหโดนวิจารณ์หนักมาก
instruction. So you see,
เลยนะครับและสัญญาเขากำลังจะหมด
Ipswich now, they play it back. Look at Casemiro.
ก็เลยมี โอกาสมองว่า
The manager wants him to lock on there.
ดูทรงแล้วไม่โดน
He doesn't feel comfortable.
ต่อแน่นอนมกราคม นี้
He's checking over his shoulder.
ถ้ามีคนเสนอ มาในราคา
That's where I normally I'm a holding midfield player.
ค่าตัวที่แบบอยาก
I don't feel comfortable going higher.
เอาไปในช่วงหน้า หนาวเลย 5 ล้านปอนด์7ล้านปอนด์เนี่ยมีโอกาส
Look at him now.
ขายค่อนข้างสูงนะครับเช่นเดียวกับโชโช เซิร์กซีนะครับ
Look at him, look.
เซิร์กซีนี่
He looks at the bench. Look at the manager.
ดูแล้วไม่น่ารอดนะ ครับอย่างที่เมื่อวานผม
Look at Ruben Amorim here.
พูดไว้ว่า
And
คนฮอลแลนด์2คนที่เป็นพี่เลี้ยงเขาเนี่ยทั้งรุด
Bruno Casemiro. Go higher. Be aggressive.
และเทนฮากไม่อยู่นี่
This is what I want.
โอ้โหจันดูโดนแน่นอน
Look, look, go, go.
นะครับอีกคนนึง ที่โดนวิจารณ์เนี่ยคือคู่กองกลางเนี่ยจะเป็นอูกาเต้กับคอบี้เบนดูที่รอความฟิตอยู่นะครับอีกคนนึงที่โดนหางเลขอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปก็คือฮอยลุนเนี่ย16
So you go here.
ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้วไม่การันตีอะไรในซีซั่นนี้ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะคนซื้อเขาก็ไม่อยู่แล้วก็คือโดนไล่ออกไปแล้วนะครับและทุกจังหวะที่เขาปืนฝืดเขาจะโดนเอาไปเปรียบเทียบกับ วิกตอร์โยเคเลสทันที โดนโยงทุกวันถ้ากองหน้าไม่ยิงนะ จะต้องโดนพูดถึงเพราะโยเคเลสนะ มันยิงประตูเยอะจริงๆอ่ะมันยิงทั้งในลีกยิงเนชั่นลีกมันก็ไปยิงแต่มันโชคดีไงเพราะสวีเดนอยู่ในเนชั่นลีก C แต่จำนวนประตูเนี่ยมันกดดันคนที่อยู่และเขาก็เป็นหนึ่งใน key man สำเร็จของลิสบอนเพราะฉะนั้นฮอยลุน เซิร์กซีแรดฟอร์ดโดนกดดันแน่นอน อันนี้คือตัวผู้เล่น ทีนี้เราไปถึงแผนการเล่นกันบ้างครับ แผนระบบ 4-3-4-3 เนี่ยจริงๆผมพูดถึงรากเหง้าฟุตบอลอังกฤษแล้วกันจริงๆคนดูบอล เมืองผู้ดีเนี่ย แอนตี้พูดตรงๆไอ้หลัง3เนี่ยอันนี้ผมพูดถึง ไอเดียของเขาก่อนนะ เพราะบอลหลัง3เนี่ยมันมาจากเยอรมนี มาจากเยอรมัน สมัยก่อนใครก็เล่นหลัง3คริสเตียนซีเก้ แต่หลังๆเยอรมันก็ปรับมาเล่นหลัง4บ้างหลัง3บ้างแต่คนอังกฤษเนี่ย ชอบ 4-4-2 อ่ะอนุรักษ์นิยมชอบขึ้นบอล มีปีกชัดเจนจอห์นบาร์นเดวิดแพลตอ่ะใครดูทันนึกออกป่ะ มีกองกลางที่แบบเล่นบอลถึก พออินเมอร์สัน ข้างหน้าลีนิเกอร์อารันเชเลอร์แบบเนี้ยชอบเชอริงแฮมปีกชัดเจนเขาถึงโหยหาแลนกิ๊กส์เนี่ย ว่าทำไมกิ๊กต้องไปเล่นให้เวล เรามีแต่แม็กมานามานมีเดวิดเบคแฮม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเล่าให้ฟังจากใจลึกๆของคนอังกฤษอ่ะมันแอนตี้หลัง3แต่แฟนแมนยูมันทำไงได้ก็ในเมื่อ มัน ไม่สามารถที่จะเลือกได้แล้วถูกไหมครับก็ต้องใช้ในระบบนี้ไปนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยแดนนี่เมอร์ฟี่พูดน่าฟังครับคุณผู้ชมเขาบอกว่า ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะคนที่เล่น กองหลัง3ตัวแล้วประสบความสำเร็จเนี่ย
He's got a lot of qualities. I mean, I've seen him quite a lot this season, and I'd probably go as far as to say he's,
มันน้อยมากเลยนะ เพราะ ว่าส่วน ใหญ่เนี่ย ทีมที่เจอกับทีมใหญ่ ก็มักจะเล่นหลัง 5อยู่
for me, the obvious long-term successor to Kane.
แล้วอุดอยู่แล้วอ่ะ
I think he's the best young English striker out there.
แล้วทีม ใหญ่ คุณจะไป เล่นหลัง 3 เซนเตอร์แบ็กทำไมวะ
I know he's got a bit to learn, and
แทนที่จะเอา ตัวหนึ่งอ่ะ
wisdom comes with experience and game time in this league.
ไปเล่นตัว รุก จะได้ไม่เสียตัวในการเกมบุกถูกไหมครับ
But he's got all the attributes to be a top international player.
เขาก็มองกันว่า
Some accolade.
ตั้งแต่ยุค ของอาร์เซนเวน
I just don't see a weakness for him.
เกอร์
I mean, yeah,
โชเซ่มูรินโญ่
I mean, struggling up goals in a struggling side, really, but
เป๊ป กัวเดียโอล่าย้อนกลับไปไกล กว่านั้น เซอร์อเล็กเฟอร์
he gets a lot of chances, he'll score more.
กูสัน จอร์จเกร แฮม
He's just got that lovely balance between physical and technical.
เยอร์เกน คล็อป เป๊ปกัวเดียโอล่าอะไรพวกเนี้ย
Rarely you get both.
คือหลัง4หมดเลยนะ
Yeah, he's a superstar.
มันหายากมากที่ประสบความสำเร็จด้วยหลัง3ประวัติศาสตร์มีแค่คนเดียวคือคอนเต้ที่คุมเชลซีปี 2016-17 แล้ววันนั้นเขามองกันว่า สิ่งที่คอนเต้ได้แชมป์เนี่ยเป็นเพราะคู่กลางเก่งมากก็คือ มาติชกับเอ็นโกโลกองเต้ แล้วก็มีอาซา เป็นตัว key man สำคัญเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าแมนยูยังคงยืนยันจะ ใช้ระบบนี้เขา
To have the crosses.
ต้องหาคู่มิดฟิลด์ที่ดีที่สุดให้
So we are doing
ได้
some things that
คู่ มิดฟิลด์ นั้น
not in the right moment. So that is something that we have
ตอนแรก คาดหวังว่าจะเป็นคาเซ มิโร่กับอูกาเต้
to address.
แต่ก็ไม่รู้ว่าคาเซยืนระยะได้นานแค่ไหนถ้าเป็นอูกา
Sometimes it's not the all,
เต้กับคอบี้เมนู
every people
ก็ต้องมานั่งเริ่มกันใหม่ว่า
talk about the 3-4-3.
จะไหวหรือเปล่า
That is not the concern. A system is a system, but the understanding of the game, I think we have to improve a lot in this area.
คุณผู้ชมคิดเห็นอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกัน ผมว่ามุมมอง เขาน่าฟัง ตรงที่ บอกว่า
You speak about the system.
ไอ้ 3-4-3 เนี่ยมันเหมาะกับทีมเล็กที่เจอทีมใหญ่เหมือนสปอร์ติ้งลิสบอนไงเป็นรองแมนซิตี้เล่นเหนียวเหนียวแล้วสวนคมคมมันได้แต่ถ้าหากคุณมาคุมทีมใหญ่คุณจะเล่นหลัง3เพื่ออะไรเซนเตอร์แบ็ก3คนเพื่ออะไรเพราะว่าคุณไปเจออิปสวิชคุณเจอซาอุแธมป์ตันคุณเจอหลัง5แทนที่จะเอาหลัง2คนแล้วเอานอกนั้นเป็นตัวรุกแต่เดี๋ยวรอดูว่า Amorim จะปรับยังไง ทีนี้แอตเลติกเขาก็ไปสัมภาษณ์แฟนบอลทีมเยือนเข้าใจครับว่า away zone ไหม แฟนบอลทีมเยือนเนี่ยมีความรักในสโมสร ผมว่ามากกว่าเจ้าบ้านเพราะเจ้าบ้านเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่มีอะไรทำมันไม่มีห้างเดินเหมือนเราพูดตรงๆ เสาร์อาทิตย์มันก็เข้าสนามบอลเพราะว่ามันคือกิจกรรมของครอบครัวบางทีมาดูตะโกนด่ามาดู กินเบียร์หน้าสนาม แต่คนที่ไปเชียร์ทีมเยือนเนี่ย มันอีกระดับนึงเลยนะครับมันต้องทุ่มเทมันต้องเสียค่ารถมันต้องเสียค่ารถไฟ บางทีนอกประเทศเล่นบอลยูโรปาลีกเนี่ยมันต้องเสียค่าเครื่องบินลงทุนสูงมากเพราะฉะนั้นพวกนี้แฟนบอลท้องที่แฟนบอลทีมเยือนเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับมาก นี่เขาตั้งแต่งเพลงให้ Amorim แล้วนะ รูเบน Amorim อะไรนะ รูเบน Amorim นะจำไอ้นั่นมันทำเพลงอันเดอร์ซอผมจำทำนองไม่ได้รูเบน Amorim อาโมริมรูเบน Amorim รูเบน Amorim อาโมริมรูเบน Amorim เนี่ยคือแฟนบอลทีม ฝั่งทีมเยือนของแมนแต่ตะโกนร้องไห้ทั้งที่คุมทีมเป็นเกมแรกนะครับเขาไปสัมภาษณ์แมตต์ฟอร์ดซึ่งก็เป็นคนที่ไปดูทีมมาโดยตลอดเขาบอกว่าตอนที่อาร์มายิงเข้าเนี่ยผมดีใจมากคิดว่าเราจะกลับมาแล้วแต่หลังจากนั้น ก็ ครึ่งหลังเหมือนเดิมเปลี่ยนตัวช้าอันนี้คือคำวิจารณ์ของแฟนบอลนะ ERIKSEN กับดาโลควรจะโดนถอดออกเร็วกว่านี้ หลังจากนั้นก็ทำอะไรไม่ได้แต่เราคงไม่หวังปาฏิหาริย์ เขาเชื่อมั่นในบอร์ดบริหารแดนแอชเวิร์ธโอมาเบราดานั่นคือคนแรกคนที่2เป็นผู้หญิงนะครับตามไปเชียร์เขาบอกว่าตามไปเชียร์แทบทุกเกมก็คือดิฟยานดู เป็นสุภาพสตรีแฟนบอลปีศาจแดงพันธุ์แท้เขาบอกผู้หญิงคนนี้เธอบอกเธอเซอร์ไพรส์มากที่เห็นคาเซมิโร่กับ ERIKSEN ลงตัวจริงนะครับแต่เธอชื่นชอบ ในตัวของ อังเดรโอนาน่าโอ้โหบอกว่าเซฟได้เยอะมากไม่มีโอนาน่านี่คงย่ำแย่ไปแล้ว ช่วงต้น ดีใจและตื่นเต้นมากกับแผนใหม่เล่นดีแต่ครึ่งหลังก็กลับมาอีหลอบเดิมอันนี้คือคำพูดของ สุภาพสตรีดิฟยานดูนะครับคนที่3คือลูก้ากับลีสนะครับคนนี้เขาบอกว่าผิดหวัง คิดว่าจะชนะได้ง่ายกว่านี้ การที่เปิดบอลยาวๆไปให้มาคาแรฟอร์ดแล้วเสียบอลบ่อยๆเป็นสิ่งที่แบบเห็นมาจนชินตาเกมนี้เขาบ่นว่าค่าตั๋วแพงมากนะพวกผมเนี่ยต้องจองกันนานมากและ เวลาเป็นแฟนบอลทีมเยือนกับสนามเล็กอ่ะ บางทีมันได้แค่ได้โควต้าตั๋วแค่300 500บางที เจ้าบ้านใจดีหน่อยก็ให้ 2,000 ใช่ไหม 2,000 คนนะในสนามสมมติเคยเห็นบาร์เซโลนาป่ะ บาร์เซโลนาคัมนูอ่ะแสนกว่าคนอ่ะเขาให้แฟนบอลแอตเลติโกมาดริด300อ่ะ ในแสนคนนะ 99,900 เท่าไหร่อ่ะ เป็นแฟนบอลบาร์ซ่า300 คนเป็นแฟนบอลแอตเลติโกมาดริดเขาให้แฟนบอลน้อยขนาดนั้นอ่ะ เนี่ยเจ้าลีสกับลูก้าเนี่ยบอกว่าเพื่อนเขาต้องไปเสียเงิน 2,200 ปอนด์ ประมาณ ค่าตั๋ว10,000อ่ะเพื่อแอบไปซื้อ แฟนของจากแฟนบอลเจ้าบ้านและแอบไปเชียร์ในกลุ่มของอิปสวิชเพราะว่าตั๋วทีมเยือนมันหมดกันนึกออกปะ มันตั๋วมันซื้อไม่ทัน ก็เลยเอาเงินที่บางทีฝรั่งมันก็เอาผมมีตั๋วปี ผมไม่อยากดูผมทำกำไรผมเอาไปขาย ซื้อจาก หน้าตั๋วไป50 ปอนด์แล้วขาย200อย่างเงี้ย200 ปอนด์เงี้ยแต่ว่าคนมันบ้ามันอยากเข้าไปดูอ่ะมันก็ไปแฝงตัวใส่เสื้อนี่เหมือนจริงๆมันเชียร์แมนยูอยู่ เพื่อเข้าไปดูลูก้ากับลิซบอกเล่นไม่ได้เรื่องเลยโหสาเสียค่าตั๋วไปดูแพงมากนะครับอ่ะนี่ก็เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเรื่องแฟนบอลเห็นไหมไม่มีใครเคยเจอมุมนี้มาก่อนและติดทำดีมากนะไปสัมภาษณ์แฟนบอลที่เป็นแฟนจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แฟนหน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดที่แบบเป็นนักท่องเที่ยวซะเยอะนะครับอ่ะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราได้มาแล้วครับก็คือล็อตที่2ขวดน้ำเก็บความเย็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาแล้วฮะหลังจากที่อันนี้เป็นกระดาษห่อนะฮะเขาจะห่อเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้เลยอย่างที่บอกครับคนชอบมากเพราะว่ามันสวยมากนะครับแล้วมันมีประโยชน์นะครับบางคนเอาไป ไว้บนตู้โชว์นะครับอย่างที่ผมบอกเขาเอาไปใส่ กับขวดไวน์ครับหมายถึงว่า คนที่เอาไปสะสมนะแต่ที่นี้เอาไปใช้งานก็ได้เพราะว่าเป็นขวดน้ำเก็บความเย็นสเตนเลสที่ดีที่สุด SUS 304นะครับแล้วโลโก้แมนยูสีทองสวยมากๆเลยนะครับใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับรอบนี้ผมย้ำว่ามีอีก50ขวดเลยทีเดียวหลังจากที่หลายคนบางที20กว่าขวด25ขวดโอ้ตอนเช้าก็บอกหมดแล้วหมดแล้วบางคนบล็อก account เราก็มีบอกซื้อของไม่เคยได้เลยนะครับต้องกราบขออภัยครับผมพยายามจะเอามาเยอะขึ้นนะครับแต่ค่าขนส่งมันแพงมากเลยนะครับบางทีมาเกิน50ชิ้นเนี่ยผมโดนค่าขนส่งที 50,000 70,000 เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ อันนี้ผมพยายามจะเอาเข้ามาให้เยอะขึ้นนะครับ50 ใบไปเลยผมเชื่อว่า2วันไม่หมดอ่ะจัดกันเข้ามานะครับ1,870 บาทใครอยากได้นะครับไลน์เข้ามาได้เลยครับส่วนคนที่สั่ง pre-order ไว้ ที่ล็อตที่2ที่รออยู่นะครับเดี๋ยวจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับจัดกันเข้ามาประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้มีคลิปใหม่ทางช่อง วงในด้วยนะครับใครที่ยังไม่เคยดูในช่องวงใน by PopWerapol มีเรื่องอื่นไปดูกันได้ต่อครับ